บัดนี้เป็นครั้งที่18ตรงกับวันที่27พฤศจิกายน2568้ารข้าพเจ้าสุภาณีลิมสวัสดิ์ขอเป่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยาบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทางครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณนีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานโมทนาในการสวดสาธยาของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตะนาตรครูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายโปรจงบันดาให้จริงพระปเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกาวาเลสุอัตลาขจันตุเทวตาสัทธรรมมุนีราชสัสสุนันตุสักขมกทังสักเคกกาเมจรูเปคิริสิกาลัตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจัาเม สะรูวนาคัาหาเอกเหาวัตถุมหิเกเตภูมาจายันตุเทวาชลสถานลวิสเมยักขากันทพนาคาติถันตาสันเทเกยังมุนีวาราวาจนาสาวโธโรเมสุนันตุธรรมสวรรคารลยัมทันตาธรรมสวรรคารลยัมทันตาธรรมสวรรคารลยัมทันตาบทส่วนนิมมัคการิติคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสกวาสัม ญาติฐานนัตถิเมสรนังอัญญพุทโธเมสรนังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญธรรมโมเมสรนังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญสังโฆเมสรนังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัธายสัพพาปานินางปูเรตวะปรมีสัพพาปตตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจววชเชนะมาโหตูสัพพุปถวามหาการุณิโกนาโถทิตายสัพพปานินางปูเรตวะปรมีสัพพาปตตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจาวชเชนะมาโหตุสัพพุปถวามหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพปานินางปูเรตวะปรมีสัพพาปตตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจววชเชนะมาโหตุสัพพุปัถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวันเมสุตังเอกังสมบยังพระควาสกเกสุวิหารติกัปิลาวัตถุสมิงมหาวันเนมหาตาพิคูสังเขนัสติมปัญจมัตเตหิพิสูสตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสศหิจโลกัธาตุหิเทวตาเยปุยนาสันิปติตาโหตีพระควันตังทัสสนายะพิคูสังคันจะอจักโคจตุนาสุทาวาศการิจานังเทวนังเอตตาโหติอายังโหพระควาสกเกสุวิหารติกัปิลาวัตถุสมิงมหาวันเนมหาตาพิคูสังเขนัสติมปัญจมัตเตหิพิคูสตเตหิ สัพเพเหวะอระหันติหิทัศสหิจาระกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหนติพระกบาลตังทัสนายะพิขุสังคันจายานุนะมยามปิเยนะพระกบาลเตนุปสังกเมยามะอุสังกมิกวะพระกวาตโตสันตินเกปัญเจกะคาถาปาเสย,ยามาติ ตาโขตาเทวตาเสยยะถาปีนามัพพะวาบริโสดสมัญชิตังวาภาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาภาหังสามีเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตะระหิตาพระกวโตปุระโตปารตัวรหังสุตาโขตาเทวตาพระกบาลตาอภิวาเทตวะเอกาแมนตังอัฐังสุเอกาแมนตังทิตาปูเอกาเทวตาพระกวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมเโยปวะนัสมีเทวกายาสมาคตังอาคตัมหาอิมังธรรมะสมัยยังทกิตายะวะอปราชิตาสังคันติ อาจโกลววปราทาเทพตาพระคัมภีร์โตสันนิเกตีมังคาถังอภาสรีตัตตะพิคโวะปัตสัมมาทหังสูจิตตังอัตโนอุชุกัมะกังสุสารถิวะเนตานิแคเหตตวะอินทริยานิละข iscilla, ันติปันธิตาติอาจโกลววปราทาเทพตาพระคัมภีร์โตสันนิเกตีมังคาถังอภาสรีเชวะวิเขขีรังเหตวะบาลีขังอินทัชขีรังโอหัจจัมะเมชาเตจารันติสุทาวิมลาสักขุมัตาสุทันตาสุสุนาคาติอัจโกอปราทาเทวตาพระคัมภโตสันติเกตีมังคาถังอภาสิเเยกพุทธังสรังคตีเย นาเตคฆามสันติอปาญภูมิปหายามนุสังเทหังเทวกายังปาิปูลีสันติติอัตภคมคพระวาลพิขุอามันเตศิเยภูเยนะพิคเวทัสสัตสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังัสสนายพิขุสังคันจายปิเตยพิคเวะเหสูงอติตามะธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิพระควันตานังเอตัปพระมายวะเทวตาสันนิปติตาเหสูงเสยยะถาปิไมหังเอตตาฤหิเยปิเตยพิคเวะพระวิสันติอนาคตามะธานังอรหันโต สามมาสัมพุทธาเตสัมปีพระควันตานังเอตตาพระมายวเทวตาสันนิปติตาพริสันติเสยยะถาปีไมหังเอตตาระอีอาจิกิสามิพิกเวเทวกายานานามานิกิตตายิ danach, สามิพ so <and> ิกเวเทวกายานางนามานิเทศิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิตังสุนารถาสาธุกรรมนะสิกโรธาภาสิสามิตีเอวันพันเตติโคเตติภูพระวบโตปัจจตโสสุพระวาเอจัตทวโจะ สีโลกะมนุษย์กัามิยธาบภูมมาแตทสิตาเยสิตาคิริขภลังปะหิตตาสมาอิทับปุโทสาีหาวัสลีนารมหังสาวิสัมพุนโนโธทัสมะนัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาพิญโยปัญจสเตยัตวาวะเนกาปิละวัทเวตาโตมัญจะยิสัทธาสาวะเกสาสเสนะเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาะถาพิคาโวเตจะอัตปามังรงสุดวา่าพุทธสัตสานาเตสัมปาตุระหูยานาอัมุสานาทสนามแอบเปเกสตัตมัทะขุง สหัสสังอาชาสัตเลนสตังเอกเกสหัสานาอมรุส,สรรานามาทธสงอเปเกนันต์มัทธคงทิสาสภาปุลาคงตันจัสภาอภิญยยายบอกว่คิดวานะจะภูมาตะตัวมันติยศถาสาวเกสัสเนเณรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาะถาพิกาวโยีโวหังกิดต่ยิสามิชิราเหีนุกุพโัโสสัจต,ตสหัสสาวะยาขาภูมากาบิลวัทถวะอิทธิมันโตชติมันโตว,นะวันนาวันโตสัตสีโนมัทธมานาพิกามุติคุนาสันมิติงวันัง ชสหัสสาะตาขนานา่าวันนิโนยที่มันโตช่ติมันโตวันนวันโตสัตสีโนมุทามนาพิกมุพิกุนางสมิติวันนงสาาชิลาติสหสสาขานานาาวนิโนยที่มันโตชติมันโตวันนาวันโตสัตสีโนมุทามนาพิกมุพิกุนางสมิติวันนงอิเจเตโสรสสหัสยายขานนานตาวันนิโนยที่มันโตช่ติมันโตวันนาวันโตะสัตสีโนมุามนาพิกมุพิขุนสมิติวันังเมสานิจาปัญจสตาขันนานตาวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตและสัตสีโนม กุมพิโรราชคาฮิกโกเวปุลสัานิเบสนามพิโยนางสตัสาหัสสานยขานามปยิรูปาสติกุมพิโรราชคาฮิกโกเวโสภาคัสสมิติงวะนางผูริมันจะทิสังราชทัศน์รโสประสาสติคันทภานังอธิปติมหาราชยายสัตสีสโสปุตตาปีตัสสะพระห,หังเวชนาหมามหาภิลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัศศิโนมันทมานาพ,นาพ,พนานิการมุพิถูนางสมิติงวะนางทักขีนันจะทิสังราชาวิรุณโอตะประสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัตสีโสปุตตปตัสสะะภาาาหหวนมมลา อิทธ eh? ิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศติโนมาทัพนาณพิกามุพิภูนาสัมิติีวันังปัจฉิมันจัดที่สังราชาวิรุปโภปภาษาสติลาคขนาธิปติมหาราชายสัตติโสปุตตะตัสสะพพาหะโวทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยศติโนมาทัพนาณพิกามุพิภูนาสัมิติีวันังปุจตะลันจัดที่สังราชากุเวโลตประภาษาสติ ยถานังอธิปติมหาราชยัสตติโสปุตตาปีตัสสะพพาหาวงชนะมามหาภารายที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสศติโนโมทามนาพิการมุภิกุนางสามิติวนังปุริมาที่สังทตตารโถทักคินเนนวิรุณหาโกปชิเมนวิรุปะโคกูเวโรอุตลังที่สังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัชชันละมานาอัฐสุวเนกาปีลาวัฒเวเตยสามายาวิโนทัสาอากูวันจานิกาสถามายากูเตงทุเวเตงทุวิภูเจวิภูโตสหจันทานโอการมัสยโถจักินุคันธุนิคันทุจัก ปนาโทโอปามันโยจากเทวสุตโตจามาตาลิจิตตเซโนจากคันทัพโณโ,โรรชาชชานโนสโคโอาคูปัญจสิโคเจว,วติมพะรุสุยวัชาสะเอเตจันเยจาราชันโอคันทภาสหาราชุพิโมทามานาพิการม,มุพิภูนังสมิติงวนังอาถาคูนัมสานา,าคาเวสา,าราสาหา,าัจชกากัมภาลัสัตตลาอาคูปายาคาสหายาติภิ ยมุนาทัตตาลัาจะกอากูนาคายัสศิโนเอราวันโนมหานาโคสุปคาสสมิติงมนังเยนาคาลาเชสหาสหารันติทิพาธิชาปกขีวิสุทธจักคูเบหายาสตเตวนามัชปตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามังอภัยยันตธานาคาาชาณมาสีสุปนาโตเขมมมากาสีพุทโธสันทาหิวจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปันาสารณะมักลงสุพุทังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุลาสิตาแพตตโรวาสาวัตเสติอิทิมนโตยัสศิโนแปลลปัญชามาอาภิสมาอสุลาธนเวขาษ เวป,ปจ,จิตติสุจิติจับป่หาราโทนมุจิสาสัจจันจับผลิตปุตตะนังสัพเพเวโรจานามากาสันนิยหิดวะผลิเสนางละหุภาชามุปาขมุงสมัยโยธาน,นิพระท่านเตพิกครนังสม,มิติหวานางังอาปโปจะเทวะปัทวีจัดเจโชวานโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวะสูม,มุจยัญญาสสาสหไมตักกลนาการิกาอาภูเทวายัาสสสีโนทเสเตทัศธากยายาสเพนานัตสาวนิโนที่มันโตสุติมันโตวันนาวันโตเรสสสีนโน โมธมานาพิการมุพิกนางสม,มิติงวนังเป็นทูจะเทวาสหริจอาอสมาจัตโทเบยมาจันทส,สุป,ปานิสาเทวาจันทมาญคุป,ปุลกิตา สุริยะสุปาณิสาเทวาสุรยะมาคูปุลักิตาลัคตานิปุลักิตวาอาคูมันทวะลหากาวสุนังวสโเศโธสกูปะคัปุลินทะโธทเสเตทัสชากายาสเพนานตตาวานิโนที่มันโตชุติมันโตวนามันโตเอสติโนธุทมนาที่จามุพิกูนางสมิติงวนังอถาคูสาภูเทวาชัลามคิสิกขาลิวะอริทกาจารโรชาจารุมะปุภานิพาสีโนวรุณาสหธรรมาจารจุตตาจารณิชกาสุริยะรุจิลาอาภูอาคูวาสวะเนสีโนทัสเศตทัสชากายาสเพนานตตะว Som มันโตชุติมันโตวันละมันโตทศสิโนมัทมานาพิการมุพิโุนาสัมปิติงมนังสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตตมากิธาปุสิกาอาคูอาคูมโนปุสิกาอาหาคูหัลโยเทวายเจโรหิตาวาสิโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายทศสิโนทัสเตรทัศธากายาสเพนนานตาวานิโนยที่มันโตชุติมันโตวันละมันโตทศสิโนมัทมานาพิการมุพิโุนาสัมปิติงวนาสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวทานาสามหะโอทาจัคัยหาปะโมขาอาคูเทวาวิจักขนา สะตามัตตาหาละคะชามิสกาจารยะสัตสิโนฐานะยังอาคาปาัจจุโนยูที่สามพิวสติทศเสเตย์ทศธากายาสาพพนะนัน,านาตะวานิโนที่มันโตชุติมันโตว,วนตัววานานะวานัววานโตและสัตสิโนมุทมานาพิการมุพิกขุนังสมิตินวนงวานังเขมิยาดุสิตายามากัจจการจายะสัตสิโนสัำพิจการลามาเสถษฐาเจโชตินามาจะอาสวะมิมานต์รติโนอาภูอัถาคูปะลัณิมิตาทศเสตย์สศทากายาสัพีนะนันตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตและสัตสีโนมุ สเทเตเทวานิกายาสัพเพนะนตัตตะวนิโนนาวันวเยนะอาคันฉงเยจันเยสทิสาสหะปัพุทธชาติมัคคีละโอคตินามนาสาวังทัศเถโมคาตารังนาคันจักรวะอสิตาติตังสุพรามปราปัลมาโตจัปปุตยัยทิมตโตสหัสสนงกุมาโรติโสจัสสาวะคัสสมิติงมณังสหัสสภา,า,ามาโลกาณามหาพรัมพามาพิจิตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโสทเสถะอิสระอาคูปัญเจกวะสัตวติโนเตสัญจัมมาชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจัสสเพอภิกันเตสิงเทเทเวสพรามเก S <S 2> <S 2> มาลเสนาอภิการมิปัสสาก,าากาาาันหัตสัมมันทิยังเอถัคันหาสัพพันทถาลาเทนาพันธามัถุโวสมันตาบริวาเรเลยามาโวมุนจิตถะโกจีนำอิต,ติตถะมหาเสนโกันหัาเสนาอเปสยิปานินาตะละมหาหัจจัสรังกัตวานะเพะระวังเยถาปมุสโกเมคโคธานะยันโตสวิชุโกตถาโสดปจุฑาวติสังกุโตอัสยงสังวเสตันจะสัพพะอภิญาญายะวะวะิขิวานะจะคขูม,มาตาโตมันตะยิสถาสาวะเกศสเนลตะเตมาลเสนาพิกันตาเตวิชานาถาพิฆาโว เตจะอาตาปามังกรสุดวาพุทธสัตว์ศาสนาวิจาราเขหิปกามงเนสังลงมันเป็นอิชยุมสพเวชิตาสังฆามาพยาติตายศสีโนโมทันติสหปูเตหิสาวการเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยยปกรณ์นโมเมพุทธเตชสานรตะนัยะรัตนะตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารายะปรเมสุดาสิทธิพรมมาจะอินทาจัดจัตุโลกาพรหมีลักกาสมุทาภูตุงคังคาจัดสาพรามชัยยประสิทธิพระวันตุเต ชยะชยยะธนิธธนิอุทติอุททีนาทินาทีชยยะชยยะพระพลรัตนนิสัยนิัยสายเสนะเมรุราชาพลนราชีชยยะชยยะคำภีรโสองพีนาเคธนาคีปีศาจพูตักกาลีชยยะชยยะทุนิมิตาโรคีชยยะชยยะสิงคีสุธาธานบุคชาชยยะชยยะวรุณบุคขาสาตาชยยะชยยะจำปาทินาคภูรัทันถกชยยะชยยะพัชคนะตุรงสุการะกุชงศีหาพยัคฆตีปา ชัยยะชัยยะวรุณะภูพายาตาชิตาชิตาเสมนาวีปุณณสุทินารีชัยยะชัยยะสุภาสุภาชีวีชัยยะชัยยะธณีตะเลสธาสุชัยยาชัยยะชัยยะธณีสารตินสธาชัยยะชัยยะมังกราดัญญาภวเกชัยยะชัยยะวรุณายาเกชัยยะชัยยะลักเสสุระพุชาเตชาชัยยะชัยยะพรหมะพรหมเมนทักขนาชัยยะชัยยะ ราชาธิราชศาสชัยชยยะชยะปัทภิงสัพพังชยยะชยยะอรหันตปาจเจกพุทธสาวังชยะชยะเปเสุโรหันโลหะรินเทวาชยะชยะพรมาสุรโคชยะชยะนาโควิรุนาโควิลุปักโขจันทิมารวีอินโธจะเวนเตโยจักุเวโรวารุโนปีจะอัคีวายโยจะมาชุนโขกุมาโรทตารัตโกอัฐาระษะมหาเทวาสิทธิตาปัสะ ชายโยอิสีโนกสาวการสภายะรามโมพระวันตุเตชยยะธโมจะสังโคจัทัสสกปาโลจะชยกลางเอเตนะชยะเอเตเชนะชยะสิโสธีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโอตุเตชยะมังคลังชายโยปีพุทธสร์สริมโตอายางมาลัสาจัปาปีมโตปราชาโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชายะจธาพรหมคนาเมเฮสิโน ชายโยปีพุทธศาสสิริมโตอายังมาราสัจจาราปีมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมนเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทัพนามเหสินชายโยปีพุทธศาสสิริมโตอายังมาราสัจจาราปีมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมนเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวพนามเหสินชายโยปีพุทธศา ชายโยปีพุทธัะสริมโตอายามารสะจัปาปีมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชยยะตถานาคะคณาเมหสีโนชายโยปีพุทธัะสริมโตอายามารสสะจัปาปีมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชยยะตถาสัพพรมคณาเมห์สีโนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนั้นที่วัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัสูชยะมังคะเลอาปา ลังเคศีเสปะทวิโปะเลอภิเกเคสภพุทธานังอัคคปโตมโมทติสุนักขัดตังสุมังคลังอสุปะพาตังสุพุทธตังสุขโนสุหมุขโตจัดสุยิถังพระมัจจาริสุปทักคินังกายัตัมมังวจกรรมังปัทคีนงปทัทคีนงมโนกรรมังปณิทิเตปณิทิเตปทักคินาปทักคินากัตวากัตวานะละพันตัดเถปทักคิเนเออัตถะรัตถาสุขิตาวิรุณหะปุถะศาสเนอโรคาสุขิตาโหธา สัพเพหิยาติพิสุนันตุโพนโตเยเทวัตมีฐานใอธิคตาทีคายุกาสัทฐานโหตุสุกตาโหตุสัพพทาละขันตุสัพพสัตนาละขันตุชินัสาสนายากาตจิตปัฒนาปัตนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรักการยุตตะการีปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรตุสัจสัพพธากายาสุขังจิตตาสุขังอารหันตุยถารหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอตังสมะยังพระควาสาวัตถิยังวิหารติเชตตวเนอนากราปินทิกัสสารามีปัดระตัดรักโขพระควาพิภุอามันเจสีพิกาโบเทพระทันเตติเตพิกูพระควาโตปจัตโสสุภาวะเอตัทโวจักอุปาทาวาพิโตริตัาคตานังอนุปาทาวาตัาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมะทิตาธรรมนิยามตาสัเกสังขาระอนิจจติตังตถาคโตพิสัพพุชเตียพิสเมเตีภิสัมพุชิตวาอพิสเมตวา ปติคติเทเสติปัญญาเปติปัตถะเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกรโรติสเพสังขาระอนิจติอุปทาวาพิเกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาทาตุธรรมะทิตตาธรรมะเนยามิตาสเพสังขาระทุกปาติตาตถาคตโตพิสังคุจติอภิสเมติพิสังคุจตวะพิสเมีตวา พาติปฏิเทเสติปัญญาเปติปัตชเปติวิวรติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปปะทาวาพิเกเวตถาคตานังอนุปปะทาวาตถาคตานังทิตาวัสาธาตุธรรมมัทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธธรรมาอนัตตาติตามพระตถาคตโออภิสัมคุชติอภิสเมติอภิสัมคุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเตเสตติปัญญาเปติปัตชภเปติวิวรติวิภัชติอุตตนิกโรติสัพเพธธรรมาอนัตตาติอินทัพโวจักพระวาอัตตมนาเตปิกูพระวุโตภาสิตาอภินันทนติ บทสวดพระเจ้ากระลตักคาถาแปลอติตังนาวาคัมเมยะนัะปฏิจังเถอนาคตังบุคคลไม่ควรตามที่ถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงภาวังถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะ่งถ้าตี่ตามไปนันตาปตนนนอปัจจานัจอนาคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ารับไปแล้วนี้เป็นอานาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนัจจะโยธรรมะตถาตถาวิปัสสติอสังขีรังอสังขุปังตังวิชามณูรูคะมนุรูหะเยผูดด้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่แง่แง่คลอนแคลงขอบคุณครอบคุูอาการเช่นนั้้นไว อาเชวะกิจามาจาับปางโกชัญญามื่ะนางสุเวความเพียรเป็นกิที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายไหมพรุ่งนี้นัตติโนโสังฆาราจน,นะมหาเศนีนะมัจจุนาเพราะการผัดเพียนต่อมัจุราชผ่้มีเศนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาจารปิงอโหรัตตามตังทิตังตัตงเวคะเทกัลตโตติสันโตอาจิคาเตมุนิมุนีผู้สงบย่ำแยงเปผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดานทั้างกลางวันกลางคืนบ้านเป็นผู้อยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมสินเจีย บทสวดธรรมะสั่งเวคาปั่นจอกเลื่อนน้ำแปลสเพสสังขาระอนิจจาสังขารคือร่างกายใจิตใจและรูปธรรมนามประธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสสังขาระทุขารตีสังขารคือร่างกายใจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก พอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพพิธมาอนัตตาทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวางชีวิตตา่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกข์ตมรมารนความตายเป็นของยั่งยืนอ,อว่าสัางวัยา,ามาเราาื่จกาเราจะคุงตายเป็นแท้ม,มรณนะปา่าที่เยาสานางเม,มชีวิตตายชีวิตของเราเป็นความตาย มีความตายเป็นที่สุดอรอบชีวิตตังเมอันนี้จะตังตชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยมมรณะเมนิ้จตังตความตายของเราเป็นของเที่ยงวตากค้นจะสังเวชอ,อายังการโยอจิางร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นั้นอเปตาวิญญาโนท่านปราศจากวิญญาณชุดโทนอันเขาที่เสียแล้วอาทิตย์เสษสติจากนอนทับปฐมิงซึ่งแผ่นดินกาลีฆราอยู่ว่าประดูด,ดังท่อนประดูด,ดังว่าท่อนมาและท่อนฝืนนี้รักษาหาประโยชน์ม่ได้อน,นิจาวาตสังขาราสังขารทั้ง,าาง,งหลายไม่เที่ยงหนออุปาชาวะยะชามินโน ความเกิดขึ้นแล้วมีความเสือ่อมไปเป็นธรรมดาอุปชีพบม,มิรุณชันตุมีรุณชันติท่านเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปโดยสังกูป,ปัสมูสุขโขความเข้าไปสมบนระนับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพิสต,ตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มรมริสูดจามรริสเลี่จายแล้วกำล,ลังจะตายจ่าเทวะห่างมรริสามิล้วก็สัตตายอย่างนั้นเหมือนกันนาถีเมเอทะสังสย ו ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกรรมังสัพเพหิภัตเตหิกตังปุญญังโนอมุตโตทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมินฐานเนอธิฆตาพีชายุกาสัทธาโหณตุสุขิตาโหณตุทุกขาปรมุนจันตุมารตาปิตาสุขิตาโหณตุทุกขาปรมุนจันตุสัพเพยาปิตาสุขิตาโหณตุทุกขาปรมุนจันตุสัพเพอายาปิตาสุขิตาโหณตุทุกขาปรมุนจันตุสัพเพิสยาสัพพิตาสุขิตาโหณตุทุกขาปรมุนจันตุสัพเพอาาจปิสาสัพเพยะขาสัุเพเปตาสุขิตาโห ตาโหดูทุกข์าประมุญจันตุสัพเพสีวสุตตาโหดูทุกข์าประมุญจันตุสัพเพสามะตีนางสัมมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตะอคันติมายาอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตะอคันติมายาอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตะอคันติมายาอิติภะคะวาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหาราวาสิรีตูเปคะเลโพธิคะเลแต่หิงแต่หิงตาธรรม,มาาะชาเนนะพระวันตุปูชิตาโสถิงกระโดเตท้าิหาระมันทะเลเทราจธมัชฌานวากาจพิฆวโรสารามิการา,านาปฏิอุปัสสกาขาคมาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัปปานาภูตาสุขิตาพระวันตุเตชะลาผุ้ชายเยปิจะอันทัสสัพพวาสังเสท,ทิฐชาตาอาาาัตโวปาาปาติจานีาณิกังธรรมะบรมปฏิจเตสเพปิทุกขสัจกระโดนตูสังขยางทาตุจีลังสตางธรรมโมธรรมะธาราจปุขลาสังโฆโหตุสมักปวะอ,อัจฉรยะจิตายะยะ เและก็ตูสทธรมโมสัพเพปีธรรมะจาริโนวุธีสัมปาปุเลย,ยามะธรรมีอริยปะเวทิเตประสานนาหนานาานุตุสัพเพปีปาริโลกุทธัสสะเสนธรรมะสัมมาทารามาเวชันตุกาเลเทวบอกว่สศตุูวุฒิภาวายสะสัตตะนังสมิททางเมตุเมธนีมาตาปิตาจะอัตจักชังนิจังละขันติปุตตะกังเอวังธรรมีนะราชาโนปะชังละขันตุสพพัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาประสงค์เทวดาทุกขปารตาจันิทุกขปัญปารตาจันิพยาโสกปารตาจันิโสกาโหตุสัพเพปิปาเิโนเอตาวตาจารเมิีสัมปะทังปุญญาสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทัรย์ตุสัทธายาสีลังละกขันตุสัพพทาภาวนาพิทักษโหตุขันตุเทวตาขตาสุมังคละคาถาโหตุสัพพะอสุมังคละละกขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสธีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพะสุมังคละละกขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิรานตะังโสตุสัพพังสมังคังักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆารุภะเวนะโสตีโหตุนิรานตะังสัพพิพุทธาพะละปตะปัจเจกานันจายังพลังอาหารการันตีเชนนะลกขังพันธมิสสะปะโสสัพพิพุทธาพะละปตะปัจเจกานันจายังพลังอาหัรตานันตีเชนนะักขังพันธมิสสะปะโสสัพพิพุทธาภะละปตะ เอ่นละขังพันธมิสัพโสสัพพพพุทธาพระปัตนปาจีกานันจะยังพลังอาหันตานันจะเตชีนั่ละขังพันธมิสัพโสสัพพพพุทธาพระปัตนปาจีกานันจะยังพลังอาหันตานันจะเตชีนั่ละขังพันธมิสัพโสสัพพพพุทธาพระปัตนปาจีกานันจะยังพลังอาหันตานันจะเตชีนั่ละ เริ่มน <ar> ่าแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสรรยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมงข้าวอุทิศถวายเป็นพระราชศุขส่วนแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรติคาลายขออันนี้ส่งแห่งผลบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อสมเด็จมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแกข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีีสสสสสมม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 มาาาาาาาธธิท่่ตในนนนนคคคำออแหงงงง์เเดดดด็จจพพพรระััััุ้้ว ทั้งขอเทพเทวาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมุรีนที่จัดสร,ร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและเล็กท่านุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อันนุยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาตลอดผู้บูชาทุกประการเถิด